นิยายพีเรียดพีใจยุคพระนครในช่วงอันธพาลครองเมือง ทรวงทราม เขียนโดยคุณคราม ผู้เขียนนิยายเรื่องใจขังเจ้า เรื่องราวของครูระวีครูสาวแสนซื่อที่หอบความฝันจากบ้านโป่ง เดินทางเข้ามาพระนคร เพื่อมาเป็นครูในโรงเรียนสอนภาษาตามที่ได้ติดต่อกันไว้กับคุณหญิงพิสมัย แต่ในความเป็นจริงแล้วทั้งคุณหญิงพิสมัยทั้งโรงเรียนสอนภาษาที่ว่านั่นกลับไม่มีอยู่จริง เธอโดนหลอกให้มาเป็นล่ามเพื่อติดต่อเจรจาซื้อขายฝิ่นกับพวกฝรั่ง โดยผู้ที่เป็นคนคอยควบคุมดูแลครูระวีไว้จนกว่าจะถึงวันเจรจาก็คือแดนไตมหานาค นักเลงเบอร์หนึ่งของพระนครที่ไม่ว่าจะเดินไปทางไหนก็มีแต่คนกลัวหัวหด เรื่องราวความรักระหว่างนักเลงในยุคพระนครกับครูสาวบ้านโป่งจึงได้เริ่มต้นขึ้น เรื่องนี้พอได้อ่านแล้วบอกตามตรงเลยว่าในช่วงแรกเนี่ยนึกภาพไม่ค่อยจะออกว่าพวกนักเลงที่พูดลงท้ายด้วยครับเนี่ยเขาพูดกันด้วยน้ำเสียงแบบไหน งงไปหมดด้วยความที่มันเป็นพีเรียดแถมยังเป็นเรื่องราวของนักเลงด้วย มันไกลตัวมากจนนึกภาพนึกน้ำเสียงไม่ค่อยจะออก เพราะว่าส่วนตัวแล้วค่อนข้างว่างเว้นจากงานพีเรียดไทยมานานมาก แล้วยิ่งพีเรียดยุคพระนครนี่บอกเลยว่าไม่ได้จับมานานมากสำหรับเรื่องทรวงทรามนั้นถึงแม้ช่วงแรกจะนึกภาพไม่ค่อยออก แต่พออ่านไปเรื่อยๆ ภาพทุกอย่างมันก็ค่อยๆ เข้ามาในหัวเองโดยอัตโนมัติ ค่อยๆ จินตนาการน้ำเสียง ท่าทาง เสื้อผ้า เครื่องแต่งกายของตัวละครออกมาได้เองจำนวน 180,000 กว่าคำ ปกติจะอ่านอยู่วันสองวันก็จบ แต่ทรวงทรามเนี่ยกลับเป็นเรื่องที่ต้องค่อยๆ อ่านเพราะความ detail ความที่ต้องนึกภาพนึกเสียงให้มันเข้ากับสถานการณ์เอ่ยใด กว่าจะทำให้อ่านเรื่องนี้จบก็ล่อไป4 วันจนได้ ในส่วนของเนื้อเรื่องที่ชอบเลยก็คือ การบอกเล่ามิตรภาพของฝั่งเพื่อนๆในซ่องของครูระวี และมิตรภาพในแบบนักเลงแก๊งสามพยาของแดนไตที่เขียนออกมาแล้วทุกตัวละครมีความเป็นตัวเองมากๆ ส่วนเรื่องของ love line ด้วยข้อจำกัดหลายอย่างทั้งเรื่องสถานะผู้ที่โดนหลอกมากับผู้คุม นักเลงกับคุณครูทำให้ความรักของทั้งคู่เนี่ยมันยากไปหมด ชีวิตนักเลงที่แดนไตทิ้งไปไม่ได้กับชีวิตปกติธรรมดาที่ครูระวีใฝ่ฝัน มันอยู่คนละทางกันเลย เรื่องนี้ต้องจบด้วยวิธีไหนทั้งคู่ถึงจะได้อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข ก็ต้องมาลองอ่านกันในทรวงทรามได้เลยค่ะ